เห็นไหมลูกอะไรเอ่ย ลองจับกินนะ อร่อยอร่อย ถึงลูกจะเล็กแต่หวานมากๆเคยกินกันหรือเปล่าแฟน TikTok ทั้งหลาย นี่ กินแล้วลิ้นเป็นสีม่วงเลย แต่อร่อยมากๆนะนี่นี่ ไม่ลองไม่รู้ ของบ้านนอก นี่เป็นของดั้งเดิมนะ ลูกหว้ารุ่นใหม่กินเป็นกันหรือเปล่า อร่อยอร่อย หวานหวานฝาดฝาด ลูกไม่ใหญ่ แต่อร่อยมากๆ ต้นใหญ่อยู่ แต่ลูกนิดเดียว เคยกินเปล่า หวานอร่อย